ไวรัสมาหา ป้องกันให้ดีนะ นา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 ไม่ให้เกิดปัญหา เจ็บป่วยต้องรักษา มือของเรา มือมือของเราต้องดูแลให้ดี ดูแลให้ดี ไม่จับนู่นจับนี่ ไม่จับนู่นจับนี่ ต้องล้างมือ ล้างมือ ล้างมือ ไวรัสมาหา ป้องกันให้ดีนะ นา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 ไม่ให้เกิดปัญหา เจ็บป่วยต้องรักษา จมูกและปากของเรา จมูกและปากของเรา ต้องดูแลให้ดี ดูแลให้ดี ใส่หน้ากากทุกที่ ใส่หน้ากากทุกที่ อดทนไม่ถอดไม่จับใส่ให้ถูกวิธี ใส่ให้ถูกวิธี ไวรัสมาหา ป้องกันให้ดีนะ นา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 ไม่ให้เกิดปัญหา เจ็บป่วยต้องรักษา เพื่อนของเรา เพื่อนเพื่อนของเรา ต้องดูแลให้ดี ดูแลให้ดี เล่นห่างๆกันสิ เล่นห่างๆกันสิ ระยะห่างต้องมี ระยะห่างต้องมี ไวรัสมาหา ป้องกันให้ดีนะ นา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 ไม่ให้เกิดปัญหา เจ็บป่วยต้องรักษา ต้องรักษา ต้องรักษา
เอาละครับได้เวลาตื่นมาเต้นกับพี่หมีพี่ฟ้าและพี่แป้งนักเต้นเท้าไฟของเราเตรียมตัวกับท่า warm up เลยครับ หนึ่งสองสามปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่วันนี้เรามาเต้นกับคำว่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนคือการที่อยู่ดีๆก็ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนแล้วทำไมเราต้องหาเรื่องใส่ตัวด้วยมาเต้นกันครับ หนึ่งสองสาม ว่าง เบื่อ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 เพราะว่างมากไม่มีอะไรทำก็เลยเบื่อมากก็เลยไปยุ่งเรื่องของคนอื่นซะเลยไปดูท่าต่อไปกันครับ หนึ่งสองสาม รักเป็นห่วง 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 รักเป็นห่วงไม่ใช่ห่วงนี้แต่เป็นห่วงใยบางทีก็เพราะว่ารักและห่วงใยเลยเข้าไปยุ่งไม่ได้ตั้งใจแต่รักนะจุ๊บจุ๊บไปดูท่าต่อไปกันครับหนึ่งสองสามซุบซิบหัวเราะเยาะซุบซิบหัวเราะเยาะซุบซิบหัวเราะเยาะ ซุบซิบหัวเราะเยาะบางทีเวลาไปนินทาไปว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่พอใจมาว่ามาทำร้ายเราได้ระวังไว้ด้วยนะครับ หนึ่งสองสามปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ ว่าง เบื่อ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  รักเป็นห่วง รักเป็นห่วง รักเป็นห่วงรักเป็นห่วงซุบซิบหัวเราะเยาะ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 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ สุดยอดไปเลยครับทุกคนเอาไว้คราวหน้ามาเต้นด้วยกันใหม่นะครับ
ทำยังไงดี ทำยังไงดี ถ้าลุงหมีรู้แย่แน่เลย ไม่น่าเลยเรา
เป็นอะไรครับว่องไว ทำไมมานั่งบ่นพึมพำอยู่ตรงนี้ล่ะครับ
นั่นสิคะ แถมทำหน้าเครียดอีกต่างหาก
จบแล้วครับ มันจบแล้ว
อะไรจบครับ หนังหรือว่าการ์ตูนครับ
ไม่ใช่แบบนั้นครับ ที่จบแล้วคือความสัมพันธ์อันดีของกระต่ายกับลุงหมีต่างหาก
ทำไมล่ะคะ
ก็พี่ไปช่วยลุงหมีเก็บมะม่วงในสวนมาครับ
การช่วยเหลือก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอคะ
นั่นน่ะสิครับ เพื่อนรักไปช่วย น่าจะทุ่นแรงลุงหมีไปได้เยอะเลย แล้วมันไม่ดียังไงอะครับ
มันเกือบดีแล้วครับ ถ้ากระต่ายไม่มัวแต่เก็บมะม่วงจนไม่สนใจอะไร และดูให้ดีกว่านี้หน่อย
เรื่องมันเป็นยังไงคะเนี่ย หนูงงไปหมดแล้ว
ก็กระต่าย ยุ่งจนได้เรื่อง เรื่องที่ไม่ใช่ของเรา ยุ่งไปยุ่งกับเขา จนตัวเรา เดือดร้อนจริงๆ ยุ่งยุ่งไม่เข้าท่า ยุ่งไม่ปรึกษาใครๆ แกว่งเท้าหาเสียนเรื่อยไป จนสุดท้าย ก็เจอเสี้ยนตำ ไม่น่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนเลยเรา
เพื่อนรักไม่น่าหนีมาแบบนี้เลยนะครับ
ก็เรากลัวลุงหมีดุนี่ครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายกมะม่วงขึ้นรถใคร กระต่ายรับผิดชอบไม่ไหวหรอก มะม่วงทั้งสวนเลยนะครับ
แต่พี่ว่องไวก็ควรรับผิดชอบในสิ่งที่ทำนะคะ อย่างน้อยบอกความจริงให้ลุงหมีรู้หน่อยก็ยังดี
ไปครับ ไปหาลุงหมีที่สวนกัน เดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อน
หนูไปด้วยค่ะ
ไปก็ไปครับ
อ้าวเด็กๆมาทำอะไรกัน แล้วเจ้าว่องไวหลบอยู่ข้างหลังเพื่อนทำไม ออกมาเลยนะ อยู่ๆก็หายไปหลุงหาตั้งนาน
เออ เออ ผมขอโทษนะครับลุง ขอโทษที่ยกมะม่วงใส่รถใครก็ไม่รู้ ขอโทษที่วิ่งหนีไป ขอโทษจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงไม่โกรธหรอก
ทำไมลุงหมีไม่โกรธพี่ว่องไวล่ะคะ
ก็ว่องไวยกมะม่วงใส่รถถูกคันแล้วยังไงล่ะรถคันนั้นเป็นรถของป้าหมีญาติของลุงเองลุงเรียกว่องไวตั้งหลายรอบกะจะบอกว่าเดี๋ยวป้าหมีจะมาเอามะม่วงแต่ว่องไวก็เก็บเอาเก็บเอาไม่สนลุงเลยลุงมีธุระด่วนเลยต้องรีบออกไปก่อน
ขอโทษนะครับลุงหมี ทีหลังผมจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วครับ
เอาเถอะยังไงลุงก็ขอบใจว่องไวมากๆช่วยทุนแรงลุงได้เยอะเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจช่วย เก็บมะม่วงที่สวนลุงหมีสนุกมากๆ
สนุกจนเก็บเพลินไม่ได้สนใจใครเลยนะครับเพื่อนรัก
เฮ้ๆคราวหน้าจะไม่เป็นแบบนี้แล้วครับ
เดี๋ยวคราวหน้าหนูมาช่วยเก็บด้วยนะคะ
พี่มาด้วย
มากันให้หมดนี่แหละ <laughs>
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ ปากกาวิเศษ เด็กๆ เคยเห็นผึ้งไหมคะ อืม แล้วเคยเห็นรังผึ้งหรือเปล่า แล้วใครเคยโดนผึ้งต่อยบ้าง แล้วใคร กลัวโดนผึ้งต่อยบ้าง พี่เอมเคยโดนผึ้งต่อยครั้งหนึ่งค่ะ ปวดไม่เบาเลย โชคดีนะคะที่พี่เอมไม่แพ้ผึ้ง ก็เลยแค่ เจ็บปวดนิดๆหน่อยๆ แล้วก็หาย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพี่เอมอยู่เฉยๆไม่ไปทำอะไรเขาเนี่ยพี่เอมก็ไม่โดนต่อยหรอกค่ะ แต่พี่เอมอ่ะดันไปปัดเพราะว่ากลัวผึ้งมาอยู่ใกล้ๆ ก็เลยทำให้โดนต่อย เหมือนสำนวนแกว่งเท้าหาเสี้ยนเลยค่ะ จริงๆถ้าปล่อยผึ้งเขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาปล่อยเขาอยู่นิ่งๆเราไม่ต้องไปยุ่งก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อืม พูดถึงผึ้ง ก็มาวาดผึ้งกันดีกว่า เด็กๆหยิบกระดาษ หยิบดินสอ แล้วมาวาดผึ้งกับพี่เอมเลย โอ้รังผึ้ง อยู่ห่างๆไว้ ปลอดภัย เด็กๆมาช่วยกันนับผึ้งนับผึ้ง มีผึ้งออกมากี่ตัว
หนึ่ง สอง มีผึ้งสองตัว หนึ่ง สอง มีผึ้งสองตัว
ผึ้งบินออกมาอีกสี่มีผึ้งกี่ตัว
สองบวกสี่เท่ากับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีผึ้งหกตัว สองบวกสี่เท่ากับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีผึ้งหกตัว
ผึ้งบินออกมาอีกสามมีผึ้งกี่ตัว
หกบวกสามเท่ากับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีผึ้งเก้าตัว หกบวกสามเท่ากับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีผึ้งเก้าตัว
เสียงหึงหึงของผึ่งเก้าตัวหึงหึงของผึ่งเก้าตัวหึงหึง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทะเล กว้างใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอ๊ะใครว่าอยู่ไม่ไกลนี่ไงนี่ไง พยูนยินดี
วันนี้ที่โรงเรียนของฟองน้ำจะมีการแสดงของแต่ละห้อง ห้องดอกไม้ทะเลที่ฟองน้ำอยู่จะทำการแสดงหนังตะลุง ฟองน้ำจึงชวนยินดีมาร่วมด้วย
ยินดียินดี เธออยากจะมาเป็นพิธีกรให้กับโชว์ของห้องเราไหม ขอบใจนะยินดี โชว์ของห้องเราจะเป็นโชว์ถ่ายเงา เราจะปิดไฟให้มืด แล้วให้เพื่อนอีกคนทำหน้าที่ส่องแสงไฟให้เกิดเงา ยินดีรอไหมใครจะทำหน้าที่ส่องแสงไฟ
เด็กๆคิดว่าใคร
ที่ส่องแสงให้เกิดเงา
มีกุ้ง แมงกระพรุน หมาน้ำ ปลาตกเบ็ด ปลาปักเป้า
ปลาตกเบ็ดค่ะ
ถูกต้อง ปลาตกแบตจะส่องแสงของตัวเองเข้าไปที่ฉาก พิเศษมากๆเลยใช่ไหม
ถึงเวลาการแสดงแล้วขอให้ทุกห้องมารวมตัวกันที่เวทีได้เลย
ยินดีพร้อมแล้วไหม
ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงของห้องดอกไม้ทะเล
การแสดงของห้องดอกไม้ทะเลคือทายเงาสมาชิกในห้อง เด็กๆก็ช่วยกันทายด้วยนะ เพื่อนคนแรกเขาคือใคร
กุ้งค่ะ
คนที่สองจะเป็นใครกัน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
แมงกะพรุน
คนที่สามรูปร่างแบบนี้เป็นเอกลักษณ์มากๆใครกันนะ
ม้าน้ำค่ะ
คนที่สี่โอ้โหใครกันนะดูออกไหมเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ปลาปักเป้า
เราไม่ได้เล่นหนังตะลุงด้วยนะเราอยู่ห้องซูซานเทลลี่ไม่ได้อยู่ห้องดอกไม้ทะเลนะ
ถ้าไม่ใช่ปลาปักเป้าแล้วนี่คืออะไร
Umbrella
ร่มมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ทะเลไม่ใช่ที่ของร่มนี่นา อย่างนี้ต้องเรียกพี่ๆปลานักดูดมาจัดการเด็กๆช่วยส่งสัญญาณว่าขยะมาวีวอวีวอหนึ่งสอง สาม
ขยะมาวิวอวิวอขยะมาวิวอวิวอขยะมาวิวอวิวอ
ขยะ
ขยะ ขยะ ขยะ
ทะเลไม่ใช่ที่ของขยะปลานักดูดจะกำจัด ขยะตัวร้ายทำลายทะเล ขยะอยู่ที่ไหน
ลอยอยู่นี่ ต้องให้พี่นักดูดสีไหนดูดนะ
เหลือง
แล้วทำไมต้องทิ้งที่ถังสีเหลืองล่ะ
ขยะรีไซเคิล
เก่งมากร่มซ่อมนิดหน่อยก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้แล้วล่ะ
ขอบคุณเด็ก
ๆที่ช่วยกันดูแลทะเล มีขยะเมื่อไหร่ เรียกเราได้
ๆปลานักดูด